พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าพระองค์บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห่วงมหานพ โยจันตาสุทธภารยานะโลจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐบริสุทธิ์ถึงที่สุด โลกัสสะปะปุปกิริสาคตโก พระองค์ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอาหามา
ทาเลนาตัง
ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธ
เจ้าพระองค์
นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยาตัสสะสันตุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างหุ่งเฮืองเปรียบดวงประทีป โยมาคาปากามาตา เพทาพินาโกจำเนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตตโลโยตถาธิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตตละและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตละนั้น วันทามิธัมมังอาหามาทาเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุขิตาปญาติเขตาสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทินทาสันโตสุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลัปปหิโนอริโยสุเมธาโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิ สังฆังอาหามาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวเมกันตาภิโปสนายกัง วัตถุตยังวันทายตาปิสังคตัง ปุญญังมายยังมามาสโพปทวา เวตัสสะปภาวสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัย
อันควรบูชา
อย่างยิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้
ขออุ
ปัทวะทั้งหลายอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจ ความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโรเกอุปโน พระตถาคตเจ้านั้นเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสั พุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับภัยกิเลสภัยทุกข์
หมดแล้ว
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสามิโกปรานิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคมีสุขตาปเวทิโต เห็นภัยเพื่อความผู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตทรงประกาศ มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังสนามะ พวกเฮาทั้งหลายเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มาลานัมปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขาโทมนัสสุปัญญาสัมปิทุกขา แม้ความโศกเศร้าความร้องไห้หามไห้
ความบ่
สบายกายความบ่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขความประสบกับสิ่งบ่เป็นที่ฮักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่ฮักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิสังนาลาปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นๆก็เป็นทุกข์ สังคิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ไสยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโท